มิดฟิลด์ตัวรุก เพลย์เมเกอร์ กองกลางที่เชี่ยวชาญทั้งการจ่ายบอลและการยิงประตู เรากำลังพูดถึง โฟลเรียน เวียร์ตซ์ กองกลางค่าตัว หนึ่งร้อย บวก สิบหก ล้านปอนด์ของหงแดงลิเวอร์พูล ซึ่งอาร์เนอ ชล็อตและทีมงานคาดหวังให้เวียร์ตซ์เป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับ หนึ่งในจุดเด่นของเวียร์ตซ์คือการยิงประตู เขามีสถิติในการยิงเข้ากรอบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยที่อยู่กับเลเวอร์คูเซน ซึ่งถือว่าเยอะมากกับตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ เวียร์ตซ์เป็นนักเตะจบสกอร์ได้อย่างเยือกเย็น หาจังหวะยิงประตูได้อย่างเหมาะเจาะ เทคนิคการยิงก็หลากหลาย โดยเฉพาะช็อตการยิงเล่นทาง หรือว่าการสอดจากแถวสองขึ้นไปทำประตูจังหวะวอลเล่ก็มีครับ หรือว่าจังหวะยิงไกลก็มีเห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน เขาเลือกช็อตจังหวะการยิงตามความเหมาะสมนะครับ จุดสำคัญก็คือว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ถนัดทั้งสองเท้า อาจจะล็อกเข้าซ้ายหรือว่าขวาเพื่อทำประตูก็ได้ ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้ผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามคาดเดาทิศทางได้ยากนะครับ เป็นเหตุผลที่ สอง ซีซั่นรวมกันทุกรายการเขาทำไป สามสิบสี่ ประตูให้กับทีมห้างขายยาครับ แล้วก็อย่างที่เหล่าเดอะค็อปได้ชมเกมอุ่นเครื่องไปนะครับในช่วงปรีซีซั่นเราจะเห็นเวียร์ตซ์พร้อมสอดขึ้นมาทำประตูยืนคู่กับอูโกเอกิติเก้ด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติสำคัญของเวียร์ตซ์ที่ไม่ได้มีดีแค่การเปิดป้อนเท่านั้นนะครับ เพราะเขามีส่วนร่วมกับการจบสกอร์เองด้วยนั่นเองครับ เอาความเข้าใจตามหน้ากระดาษก่อนแล้วกันนะครับ เบื้องต้นในระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วกับระบบของลิเวอร์พูลทีมหงแดงสามารถที่จะใช้ฟลอเรนเวียร์ตซ์เนี่ยยืนตรงไหนก็ได้เลยนะครับ ในแผงแดนบนจะยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายตามหน้ากระดาษก็ได้ จะยืนตัวกลางในรูปแบบของบทบาท false nine ก็ได้ หรือว่าจะยืนริมเส้นฝั่งขวาก็ได้นะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติของเวียร์ตซ์ที่เหมาะกับลิเวอร์พูลคือการจ่ายบอลที่แม่นยำ เขามีสถิติในการจ่ายบอลต่อเกมถึง หกสิบเอ็ด ครั้ง แม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มีส่วนร่วมกับการสร้างเกมขึ้นมา เชื่อมเกมจากแดนกลางไปจนถึงแดนหน้าด้วย ซึ่งการจ่ายบอล หกสิบเอ็ด ครั้งต่อเกม นี่คือคุณสมบัติของผู้เล่นในบทบาท regista หรือว่าตัวสร้างเกมจากแนวลึกนะครับ แน่นอนนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเวียร์ตซ์จะต้องยืนเป็นกลางตัวต่ำ แต่เรากำลังจะบอกว่าเขาสามารถสร้างสรรค์เกมจากแดนตัวเอง หรือว่าแดนคู่ต่อสู้ก็ได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ ฟลอเรน เวียร์ตซ์ สามารถไปยืนเป็นมิดฟิลด์เบอร์ แปด หรือว่าเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box ก็ได้เหมือนกันแน่นอนว่าเขาก็จะต้องเล่นร่วมกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับ ไรอัน กราเฟนแบก หรือว่าโดมินิก โซโบสไล อันนี้แล้วแต่อาร์เนอ ชล็อตจะจับวาง จุดที่น่าสนใจเมื่อเล่นเป็นเบอร์ แปด เนี่ย โอ้โห คราวนี้เล่นได้เยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมรุกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งอาจจะเป็นโคดี้กักโป หรือว่าอาจจะเป็นฮูโกเอกิติเก้ ด้านบนเนี่ยนะครับ เอกิติเก้ยืนอยู่แล้ว สมมุติไม่รู้เหมือนกัน อเล็กซานเดอร์ อิซักได้มาหรือเปล่า ก็สามารถที่จะจ่ายบอลทะลุนะครับให้กับศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ สอดไปทำประตูได้ หรือแม้แต่การเล่นร่วมกับ ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลอย่างมิลอส เคอร์เคสครับ ฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นมิติในการจ่ายบอลของโฟลเรียน เวียร์ตซ์ถ้าเล่นเป็นเบอร์ แปด ก็จะสนุก เพราะว่าคุณสามารถจ่ายหาทั้งริมเส้นฝั่งซ้าย แบ็กซ้ายนะครับ หรือว่าศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้ หรือแม้แต่ เกิดจะสวิชข้ามฟากไป ฝั่งนี้ก็มีโมซาลาห์อีกฝั่งหนึ่งก็มีเยเรมี่ฟริมปง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นเบอร์ แปด ก็จะเป็นมิติที่ทำให้เวียสเนี่ยสร้างเกมรุกได้อย่างหลากหลาย แต่ก็ขณะเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกไปจะใช้เวียสยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย ตัวบนหรือว่าฝั่งขวาก็ได้เหมือนกัน การใช้เวียสถือว่าหลากหลายแล้วก็หมุนเวียนได้สนุกมากๆครับสำหรับลิเวอร์พูลครับเวียสยังมีสถิติในการจ่ายบอลต่อเกมที่ ห้าจุดแปด ครั้ง ตัวเลขนี้เหนือกว่าโคพาลเมอร์ที่ ห้าจุดหก นะครับ การใช้ สอง เท้าจ่ายบอลได้ทำให้เวียสเนี่ยสามารถเลือกมุมจ่ายได้อย่างหลากหลายมากขึ้น เขาสามารถจะจ่ายบอลทะลุช่องก็ได้ หรือว่าทางออกไปริมเส้นแล้วก็เปิดบอลเข้าไปที่เสาไกลเพื่อนด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าพูดถึงการสร้างสรรค์เกมแล้วเนี่ยเวียสจะมีบทบาทช่วยทีมของเขามากๆ เขามีทั้งปริมาณการจ่าย มีวิสัยทัศน์และความแม่นยำ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้สถิติการจ่ายบอลของเวียสออกมาเยอะอย่างที่เห็นนั่นเองครับแต่เวลาเล่นจริงนะครับ โดยเฉพาะในจังหวะบอล direct แล้วก็จังหวะโต้เร็วเนี่ย เราเห็นมาแล้วในเกมล่าสุดที่เจอกับแอตเลติกบิลบาวนะครับ บางทีเนี่ยในจังหวะโต้กลับนะครับลิเวอร์พูลก็จะยืนแบบ สี่ สอง สี่ หรือว่า สอง สี่ สี่ ก็ได้ จุดสำคัญนะครับ ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจะดันฟลอเรนเวียสขึ้นมาลุ้นทำประตู และก็ขนาบข้างกับอูโกเอกิติเก้ไปเลยนึกง่ายๆนะครับบอลอยู่ที่ตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเอกิติเก้ก็จะดึงตัวประกบไป แล้วทำให้ตรงนี้ครับโฟลเรนเวียสมีพื้นที่นะครับ บอลเปิดมาจากด้านซ้ายแล้วก็เวียสสอดเข้ามาโล่งๆแล้วก็มีจังหวะจบสกอร์ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นมิติในการยืน สี่ คนด้านบนของลิเวอร์พูลได้น่าสนุกมากๆ ตรงนี้อาจจะเป็นกักโป เอกิติเก้ เวียส แล้วก็ซาร่า หรือว่าเอกิติเก้ไปยืนทางฝั่งซ้าย ขยับกักโปมาเล่นด้านใน เวียสมีบางจังหวะเหมือนกันนะครับที่โถมไปยืนตัวบนสุดเลยดึงตัวประกบไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นโมซาร่าสอดมาทำประตูก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้นอย่างที่คุยกันไปนะครับ ตัวเลือกในเกมรุกของลิเวอร์พูลมีเยอะมาก และทีนี้ด้วยความที่เวียสเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย จะให้เวียสเนี่ยเป็นตัวสอดมายิง หรือว่าเป็นตัวเปิดป้อนด้านข้างก็ทำได้เหมือนกันหมดเลยครับ ส่วนการจ่ายบอลยาวของเวียสก็มีความแม่นยำนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าจูดเบลลิงแฮมที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสถิติที่เกิดกับเขาที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีจังหวะที่เปิดบอลสวิชข้ามฟากหรือว่าหยอดบอลให้เพื่อนที่มารอที่กลางสนามได้เก็บในจังหวะที่ตัวเวียสเองเนี่ยนะครับไปช่วยเล่นเกมรับหรือว่าช่วยลำเลียงบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองนะครับซึ่งแม้ว่าจังหวะการออกบอลยาวของเวียสเนี่ยจะไม่ได้แม่นยำทุกครั้งก็ตาม จุดที่น่าสังเกตก็คือผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับจะมีเซนส์การหาช่อง แล้วก็การหาพื้นที่ว่างที่สูงมากๆ นั่นน่าจะช่วยให้เวียสเนี่ยยกระดับพัฒนาสถิติในเรื่องของการจ่ายบอลยาวมากขึ้น ซึ่งแม้ว่าการจ่ายบอลยาวของเวียสจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญอย่างที่คุยกันไปก็คือวิสัยทัศน์ในการออกบอลกับการกล้าที่จะออกบอลยากๆ ไม่ใช่แค่การจ่ายแปะหาตัวใกล้สุดนะครับ ซึ่งการจ่ายบอลที่คมและสร้างสรรค์เล่นช็อตยากบ้าง หรือว่าช็อตที่แฟนๆร้องว้าวกันบ้างเนี่ยถือเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่แล้วนั่นเองครับเราทราบกันอยู่แล้วนะครับกับการเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ของลิเวอร์พูลในเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่เวียร์ตซ์เนี่ยเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีเราจะทราบกันว่าเวียร์ตซ์จะเล่นเป็นเสมือนกลางรุกกึ่งปีก หรือว่าเล่นเป็น wide playmaker นะครับ จะไม่ได้ยืนชิดเส้นสุดๆ แต่ว่าจะขยับเข้ามาด้านในตรงนี้ ทีนี้มันจะเปิดพื้นที่ให้กับฟูลแบ็กอย่างมิลอสเคอร์เคสสามารถเติมเกมขึ้นมาหรือว่ามีพื้นที่ในการจะ cross บอลเข้ามาได้ นี่คือบทบาทที่เวียร์ตซ์เล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีแล้วก็เล่นคนละฝั่งกับจามามูเซล่าแล้วปรากฏว่ามัน work มากๆเลยทีเดียวนะครับ เช่นกันนะครับ การเคลื่อนที่ของเวียร์ตซ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เขาสามารถจะสลับกับเพื่อนแน่นอนครับ สลับขึ้นไปด้านบน หรือว่าดึงตัวประกบนะครับเพื่อทำให้เพื่อนเนี่ยมีพื้นที่ในการสอดไปทำประตูได้มากขึ้น ฉะนั้นการเล่นของเวียร์ตซ์ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลเนี่ยมันจะสร้างพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ หาจังหวะสร้างสรรค์ประตูให้กับลิเวอร์พูลได้ครับ ส่วนการเลี้ยงบอลของเวียร์ตซ์นั้นอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าคู่หูเพื่อนร่วมชาติอย่างจามามูเซล่านะครับ เขามีสถิติในการเลี้ยงบอลที่ ห้าจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม เป็นรองมูเซล่าที่ เจ็ดจุดเก้า แต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ยยังเหนือกว่าโคพาลเมอร์ที่ สี่จุดสาม แล้วก็โอเดกาที่ สาม ครั้งต่อเกม ถ้าสมมติว่าแฟนปืนใหญ่แล้วก็แฟนสิงห์บลูส์มาฟังนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเวียร์ตซ์เก่งกว่าพาลเมอร์และโอเดกานะ แต่เราจะบอกว่ามิดฟิลด์แต่ละคนนั้นมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนะครับ จุดสำคัญคือเวียร์ตซ์เนี่ยสามารถเลี้ยงบอลกินตัวฝ่าคู่ต่อสู้ไปได้ หรือว่าแหวกผู้เล่นมิดฟิลด์ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็อยู่ที่การวิ่งทำทางของเพื่อนๆคนอื่นๆในแผนเกมรุกแล้วแหละ แล้วก็อย่างที่คุยกันไปนะครับ การถนัดทั้งสองเท้าของเวียร์ตซ์ก็ทำให้คู่ต่อสู้ดักทางเขาได้ยากมากๆ นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าเวียร์ตซ์นั้นมีส่วนผสมระหว่างเปดรีแล้วก็มูเซล่ามารวมกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่ากับการเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าเวียร์ตซ์พัฒนาเรื่องกล้ามเนื้ออีกนิดนึงเนี่ยไม่ว่าเขาจะปะทะหรือว่าชนกับใครคราวนี้ก็ปะทะได้แน่นๆแล้วล่ะครับ สามารถเลี้ยงผ่านได้ไม่มีกระเด็นอย่างแน่นอน แต่หนึ่งจุดที่ต้องยอมรับว่าเวียร์ตซ์ไม่โดดเด่นเท่าไหร่คือเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ ตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซนเนี่ยเขามีสถิติในการดวลลูกโหม่งต่อเกมที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วก็โหม่งชนะต่อเกมที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การดวลลูกโหม่งกับคู่ต่อสู้กลางสนามไม่ใช่สิ่งที่เวียร์ตซ์ทำได้บ่อยนักนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าปรับตรงนี้ได้ โดยเฉพาะถ้าสอดเข้ามาทำประตูให้กับลิเวอร์พูลด้วยลูกโหม่งเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะบวกสกอร์ให้กับทีมหงแดงได้เยอะมากๆเลยล่ะครับ ปิดท้ายที่การเล่นเกมรับนะครับ ซึ่งเวียร์ตซ์ทำได้ดีตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซนอยู่แล้วนะครับ กับสถิติการเอาชนะการดวลคู่ต่อสู้ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าจูดเบลลิงแฮม มาร์ตินโอเดกาดแล้วก็โคพาลเมอร์ ซึ่งส่วนนี้หมายถึงการเล่นเกมรับในแดนบน หมายถึงการอ่านจังหวะการให้บอลคู่ต่อสู้ และก็ดักตัดบอลในจังหวะที่ทีมกำลัง pressing ใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งการมีความเข้าใจในเกมไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาตอนไม่มีบอลเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะครับ จุดที่สำคัญก็คือพอตัดบอลได้เวียร์ตซ์สามารถจะพาบอลขึ้นหน้าหรือว่าจ่ายบอลต่อในจังหวะที่เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลย ซึ่งก็เข้าทางนะครับ เพราะว่าหนึ่งในอาวุธของลิเวอร์พูลคือจังหวะการ transition หรือว่าโจมตีเร็วเมื่อตัดบอลได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเวียร์ตซ์เนี่ยคือหนึ่งในกุญแจสำคัญของการเล่น pressing เลยแหละ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นประโยชน์ต่ออาร์เนอร์ ชล็อตแล้วก็ลูกทีมของเขาอย่างที่สุดครับ ด้วยคุณสมบัติที่มีนะครับไม่แปลกใจที่ค่าตัวของเวียร์ตซ์รวมกันนั้นเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเคยมีคนบอกว่าค่าตัวนักเตะจะแพงแค่ไหน คุ้มไม่คุ้มเนี่ยอยู่ที่ผลงานในสนามนะครับ แน่นอนนะครับว่าแฟนฟุตบอลคงไม่มีใครการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าเวียร์ตซ์เนี่ยจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมได้จริงตามที่คาดหวังกันไว้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เราจะแน่ใจได้ก็คือว่าทีมที่ลงตัวเข้าขารู้ใจแล้วก็เซนส์บอลทันกันของอาร์เนอร์ชล็อตจะช่วยทำให้โฟลเรียน เวียร์ตซ์ทำเกมรุกอย่างสนุกมีส่วนกับการทั้งจ่ายและยิง และน่าจะเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลล่าความสำเร็จ และทำให้เหล่าเดอะค็อปมีความสุขกันอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงครับ